สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ แล้วก็หมอนทองแคระนะคะ ต้นพันธุ์นะคะ ไซส์ถุงเบอร์สิบความสูงอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่ง เมตรนะคะ ต้นพันธุ์ตามที่ให้ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ต้นพันธุ์ของแท้จากประเทศอินโดเลยนะคะ ต้นพันธุ์เป็นต้นพันธุ์แบบเสียบยอดนะคะ ของเราไม่ใช่ต้นกล้านะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ถุงเบอร์สิบไซส์เก้าสิบเซนนะคะ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท หนึ่งกล่องใส่ได้อยู่ที่สี่ต้นนะคะ หนึ่งกล่องใส่ได้สี่ต้นค่าส่งกล่องอยู่ที่กล่องละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นพันธุ์ก็อย่างที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ต้นพันธุ์เขาจะไม่ใช่ไซส์ไม่ใช่ไซส์กระโดงนะคะ ต้นพันธุ์จะเป็นแบบที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะมีกิ่งแบบเยอะๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ทรงกระโดงนะคะ แจ้งลูกค้าให้ทราบกันนะคะ ต้นพันธุ์จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ทรงกระโดงดูนะคะ ต้นพันธุ์โคนต้นอวบสมบูรณ์แบบนี้นะคะ แต่ต้นพันธุ์จะไม่ใช่ทรงกระโดงนะคะ นี่ต้นพันธุ์จะอยู่ลักษณะแบบนี้ทุกต้นนะคะถ้าเป็นกระโดงนะคะ ก็จะเป็นแบบหมอนทองไปเลยนะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือหมอนทองเขาจะเป็นแบบว่าทรงกระโดงนะคะ แต่ฝั่งนี้จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดอ่าเขาจะไม่เป็นกระโดงนะคะ แต่เขาจะมีกิ่งเยอะๆเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะคะแคระอินโดเนี่ยต้นพันธุ์จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ มีกิ่งเยอะแต่ไม่เป็นกระโดงนะคะเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดเนี่ยดูนะคะโคนต้นอวบสมบูรณ์แข็งแรงเลยนะคะ ต้นพันธุ์ อย่างที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแคระอินโดทั้งหมดเลยนะคะ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยลักษณะของต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่าลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด ตอนนี้เรามีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะคะ ที่มีอยู่ตรงนี้นะคะแคระอินโดอยู่หน้าร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ สาขาอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเดินทางมาคัดหน้าร้านนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาคัดหน้าร้านได้เลยนะคะ มาเลือกได้เลยต้นพันธุ์นะคะ ต้องการต้นพันธุ์แบบไหนประมาณไหน เอาแบบแตกยอดไม่แตกยอดลูกค้ามาคัดหน้าร้านเองได้เลยนะคะ อยู่อำเภอบ้านตาขุนเนี่ยนะคะ ป้ายหน้าร้านนะคะ ต้นพันธุ์ก็จะอยู่ด้านหน้า ด้านหน้าทั้งหมด ต้นพันธุ์จะอยู่กลางแดดนะคะแคระอินโดแคระอินโดเป็นต้นพันธุ์ที่เขาทนต่อสภาพอากาศทนต่อเชื้อโรคนะคะ ปลูกได้ทุกสภาพอากาศปลูกได้ทุกสภาพพื้นดินเลย ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินทรายนะคะ ดินเหนียวดินทรายดินร่วนปลูกได้ทั้งหมดนะคะแคระอินโดปลูกให้ดูแลให้แตกยอดไวด้วยนะคะ ต้นไม้จะแตกยอดอยู่ตลอดแตกยอดสม่ำเสมอนะคะ จะไม่มีช่วงเวลาของเขาที่เป็นยอดแก่นะคะ ส่วนมากก็จะแตกยอด พอยอดเริ่มเพสลาบก็จะแทงยอดใหม่อีกแล้วนะคะ อันนี้คือข้อดีของทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ลูกค้าที่ต้องการแบบว่า ยอดแก่ลูกค้าต้องมาคัดเองนะคะ เพราะแคระอินโดเขาจะไม่มีช่วงระยะเวลายอดแก่เขาจะแตกยอดตลอดนะคะ ต้นพันธุ์เขาจะโตไวมากนะคะนี่ลักษณะต้นไม้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไซส์ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยแปดสิบเก้าสิบถึงหนึ่งเมตรนะคะ ต้นพันธุ์เขาจะมีไซส์นี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด แต่ลักษณะต้นไม้นะคะดูนะคะเขาจะมีกิ่งเยอะแบบนี้นะคะ กิ่งจะเยอะทุกต้น จะไม่มีแบบสูงโล่แบบไม่มีกิ่งไม่ไม่มีแบบนั้นนะคะ แต่เขาจะไม่เป็นกระโดงแต่มีกิ่งเยอะ ต้นพันธุ์จะเป็นพุ่มมีกิ่งเยอะแบบนี้นะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์เลยนะคะ ต้นไม้ใบของเขาจะไม่เขียวเข้มนะคะ ใบก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้เพราะต้นพันธุ์เนี่ยอยู่กลางแดดทั้งหมดเลยนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเรื่องต้นพันธุ์ไม่แข็งแรงนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงแน่นอนแคระอินโด เป็นต้นพันธุ์ของแท้จากประเทศอินโดเลยนะคะ เดี๋ยวดาวจะแจ้งลูกค้าให้ทราบก่อนเลยนะคะ ต้นพันธุ์ที่นี่ของเราแคระอินโด เป็นต้นพันธุ์ที่เราสั่งมาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ สั่งมาจากประเทศอินโดโดยตรงเลยใส่ตู้แอบใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาเลยนะคะแคระอินโดแคระอินโดหมอนทองแคระแล้วก็มูซังคิงแคระนะคะ กว่าจะมาถึงที่ประเทศไทยหนึ่งอาทิตย์พอดีนะคะ กว่าจะต้นไม้มาถึงหน้าร้านนะคะ มาถึงแล้วเนี่ยเราต้องอ่าวางต้นไม้ฟื้นฟูสภาพต้นไม้นะคะ ก็คือให้น้ำเขานะคะอ่าให้เขาแบบว่า ฟื้นตัวได้ เพราะว่าการจัดส่งมาเนี่ยมันจะมาแบบลำบากนะคะ มาแบบช่องทางธรรมชาติไม่ได้มาแบบ แบบถูกต้องตามกฎหมายอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าแบบนั้นเขาจะไม่ให้นำต้นไม้ออกนอกประเทศไม่ว่าประเทศไหน ไม่ว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศอินโดหรือประเทศไหนๆนะคะ ผลไม้สามารถส่งออกนอกประเทศได้ทุกประเทศนะคะ ส่งขายได้ทั่วทั่วโลกนะคะ แต่ต้นไม้ไม่สามารถส่งไปขยายพันธุ์ที่ประเทศอื่นได้ ไม่ว่าต้นไม้ของไทยหรือว่าของประเทศไหนๆนะคะ เขาจะไม่ให้นำอ่าไม่ให้นำต้นไม้ไปขยายพันธุ์ประเทศอื่นนะคะ ไม่ว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศไหนทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าผลสามารถส่งขายได้นะคะ ผลส่งขายได้ทั่วโลกนะคะอ่าผลไม้ไม่ว่าผลไม้อะไรส่งขายได้ทั่วโลกนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้เป็นลิขสิทธิ์ของประเทศนั้นๆนะคะ แต่ละประเทศนะคะ เราไม่สามารถที่จะนำต้นไม้มาปลูก อ่าที่ประเทศของเราได้โดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เพราะว่าต้นไม้เขาจะมีลิขสิทธิ์ เขาไม่ต้องการให้ต้นไม้ไปขยายพันธุ์ที่อื่นนะคะ ต้องการขายผลผลิตของเขาเพื่อให้ได้ราคาดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าต้นพันธุ์ไม่ว่าต้นพันธุ์พันธุ์ไม้ของประเทศไหนๆนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะส่งเข้ามาได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ของเราก็เหมือนกันนะคะที่ลูกค้ามาสั่งซื้อไปไม่ว่าจะไปประเทศจีนประเทศลาวประเทศเขมรประเทศไหนๆก็ตามนะคะ ส่งโดยช่องทางธรรมชาติทั้งนั้นไม่สามารถส่งไปได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทุกประเทศเลยนะคะ ต้นไม้ แต่ผลผลิตสามารถส่งออกนอกได้ทั้งนั้นนะคะ ประเทศไหนที่เขาต้องการซื้ออาทางประเทศของเราก็อ่า ยินดีที่จะส่งขายไปนะคะอ่ามันก็จะมีความแตกต่างกันกับต้นไม้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดของเราก็ส่งมาจากช่องทางธรรมชาติเหมือนกัน กว่าจะมาถึงประเทศไทยนะคะ ใช้เวลาในการเดินทาง อ่าหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะคะ มันต้องออกมานะคะ มันต้องออกมากว่าจะมาถึงเมืองไทยบ้านเราได้มันต้องใช้เวลาเดินทางนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะอ่าหรือว่าเข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้จากน้องแอดมินนะคะ อ่าสั่งซื้อได้เลยแคระอินโดตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะคะ เราก็จะทยอยจะส่งให้ลูกค้าทุกๆวันเลยนะคะทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดของแท้นะคะ